สวีดัสสวัสดีครับผม NiKY tV แล้วก็เพจนิกี้กินเป็นทัวร์ วันนี้สิพาท่านผู้ชมมากิน ตำซั่ว เล็บมือนางครับ ผักกินกับกะสิมี อ่าผักขาครับชะอมครับผักขาชะอมแล้วก็ผักกาด ตกแต่งด้วย สะระแหน่ มานะครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ นี่ครับของเขาใหญ่ๆหนึ่งกล่อง บ่ฮ้อนครับเย็นแล้ว <laughs> อ่าก่อนสิไปรับชมกะ NiKY tV ก็ขอฝากช่อง YouTube NiKY tV แล้วก็เพจ นิกี้กินไปทั่วนะครับเด้ออ่า ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อ่า เอาเอาเป็นว่าบ่รอช้าเอาไปลุยเลยครับหิวข้าวแล้วเที่ยงตอนนี้ก็เที่ยง อะไรกันกะอยู่หน้าบ้านคือเก่าครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ได้ไปอัดในสวน ย่านฝนตกห่ำ เดี๋ยวมื้อไหนแดด แห้งๆเลยสิไปอัดในสวนให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศในสวนนำกัน ได้ใส่สวนนะครับเด้อ เล็บบ่ใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยว โอกาสหน้าเดี๋ยวสิแก้มือใหม่ มันเขาคำใหญ่ๆ น้ำสิต่ำปากผมหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวใส่จุเดี๋ยวสิใส่หนีอยู่นะครับเด้อ อี พี หน้า เอฟ ซี ที่เพิ่นขอเข้ามา ประกาศ ประกาศอ่ารับแขกรับเชิญนะครับเด้อผู้ใดว่างก็เชิญได้ โอ้ยมันแก่แล้วครับ โอ้ลมเย็นสวยๆพี่น้องไง ผักขากันนี่ก็ปลูกเองครับหน้าบ้าน แต่พ่อปลูกไว้ ผักกาดกับเพื่อน ผักกาดนี่ปลูกหลังบ้าน <laughs> ผักขานี่ปลูกเป็นแนวหัวเลยครับ เพื่อผักสวนครัวลวกกินได้ เผ็ดดีขนาดครับ พริกแห้งตั้งกำหนึ่งมาแล้วผมใส่ โอ้ ออกดังได้พี่น้องเอ้ยเผ็ดคัก ยานบ่สะใจผมใส่กำหนึ่งอะ โอ้เผ็ด ข้าวเหนียวก่อนครับ จ้ำน้ำปลาแดงนัวๆ ผักผักกินกับบ่หลายครับมื้อนี้ บ่ได้ซื้อ เก็บเอาอยู่เรือนล้วนๆเลย แล้วอีพีต่อไปสิ ซอยจุนะครับใส่นี่ เอฟ ซี เพิ่นขอเข้ามา เพิ่นเห็นกินเป็นตาแซ่บครับ มากด แชร์กดไลค์ให้ก็เป็นกำลังใจให้เราเด้อครับเด้อ เผ็ดเผ็ด โอ้สุดยอด อ่าเผ็ดเผ็ดเผ็ด ข้าวเหนียวจะปั่นนั้น กันแสบท้องครับ โอ้ เผ็ดพี่น้องเอ้ย สุดยอด
โอ้โห ตายพ่อลูกกานะเว้ย
ใช่ปะ
ตายพ่อลูกกานะเว้ย อัดพ่อตามเขาเลย
โอ้ น้ำหูน้ำตาแตกละ เผ็ด โอ้ โอ้สุดยอดพี่น้อง เผ็ด ป้าดข้าวเหนียวก็เอาบ่อยู่แสบท้องคือเก่า เผ็ดแห้งพี่น้องเอาพริกผมใส่ กำหนึ่ง อิ่ม เอาเป็นมาคลิป ตำซั่วเล็บมือนางก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ ด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NiKY tv นะครับ ในมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ